สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาวสนามสงคราม มาดูคลิปของหน่วย K2 โดรน ของยูเครนเนาะ คลิปนี้จะเป็นเกี่ยวกับ มุมมองของบนโดรนนะว่าเจออะไรบ้างอะไรบ้างทำลายอะไรไปบ้าง ของเขานะ เรามาดูกันเลยว่าเป็นยังไงบ้าง กับ สงครามรัสเซียกับยูเครนช่วงนี้นะ โอเค ภาพโดรนสำรวจ แนวสนามเพาะนะ นี่ของหน่วย K2 นะ K2 โดรนรัสเซียโดรนยูเครน ขึ้นเป้า 6 คนรัสเซีย เจอรัสเซียนะ 6 คน เหนือกำลังบุกนะตอนเนี้ย สนามเพาะมันติดกันจัดเลยฮะนี่กำลังจะบุก กำลังบุกเข้าไปแล้ว ยิงปะทะกันนิดหน่อย ยิงกันไปยิงกันปะปาย ยูเครนมาปึ๊บ คนแรกเห็นยิง ยิงเขาให้ละ คนแรกนะ เปลี่ยนแมกกาซีน ไอ้เหี้ยคนหลังวิ่งไปไหนนะ <laughs> ทหารยูเครนนะไม่มีเสื้อเกราะไม่มีอะไรนะ บุกเดี่ยวยิงแล้วอันนั้นน่าจะเป็นระเบิดนะ ระเบิดปืนใหญ่มั้ง ควันคุ้งเลย แพ้ได้วะ ไม่ได้ นั่นน่ะถอยแล้ว รัสเซียถอยไปแล้ว นี่มุมขวาล่างเนี่ย ที่เซ็นเซอร์ไว้คือทหารยูเครนนะ อยู่ข้างล่างอันนั้นคืออีกคนหนึ่งอยู่ข้างบน อ้าวเพื่อนไปหมดแล้วพ่อหนุ่ม เขายังประจำตำแหน่งอยู่นะคนเดียวนะ จาก6คน6ต่อ1ตอนนี้เหลือ 1-1ยังเงื้อดูอยู่ อยู่ไสวะ <laughs> ยูเครนมันยิงยัดแล้ว คนนั้นก็ไม่กลัวนะเอาดิ ยิงยัดไปก่อน เตือนว่าถิ่นกู อย่ามายุ่ง อาเซียคนนี้ก็ คุยกับเพื่อนมั้งเหมือนวออยู่ที่ไหล่ แต่อีก5คนหายไปแล้วเหลือคนเดียวแล้ว น่าจะเป็นสนามเพาะของยูเครนมั้ง รัสเซีย เขายึดได้มั้งเนี่ย เดินเห็นเดิน3คน ภาพมองไม่ชัดเลยแต่เห็นแล้วบอม <laughs> บอมฝั่งยูเครนอ่ะ ภาพไม่ค่อยชัดเพราะมันอยู่สูงจัดเลยนะ เห็นอะไรเคลื่อนไหวอ่ะ เดินในไอ้สนามเพาะนะ วิ่งอันนี้นะฮะน่าทหารรัสเซียปะ เดินอยู่คนเดียวนะ ไม่รู้มีอะไรอยู่ในพุ่มนะ แต่หยอดระเบิดไปแล้วล่ะ นี่สภาพของหลุมเพาะนะร่องคูเลตอะไรพวกนี้ ที่เราทำเป็นแนวป้องกันนะ รัสเซียออก นอกสนาม ทำแล้ววะ โดรนเหรอ ยิงโดรนนะ วิ่งหนีแล้ว <laughs> บางทีมันยิงไม่โดนอ่ะมันก็ต้องวิ่งหนีอ่ะ ไอคลิปของก่อนหน้านั้นก็คือ ที่ผมดูของหน่วย อาซอกอ่ะ เขากำลังสู้ สอดแนมและค้นหาและทำลาย มีโดรนรัสเซียบินมาเขาก็หลบเข้าบ้านแล้วเขาก็ยิงสวนไปยิงโดรนแล้วก็ระเบิดตุ้มกลางอากาศ คลิปแรกๆนะคลิปแรกๆก็ลองไปดูในช่องได้ผมเอามาให้ดูอยู่ คลิปชื่อว่าหน่วยรบพิเศษ หน่วยรบพิเศษสู้ระยะประชิด ของช่องอาซอกหน่วยรบพิเศษเขา นี่น่าจะรัสเซียปะ เดิน มันเดินคนเดียวจริงๆมันไม่มีหน่วยรบเหรอวะ เคยสงสัยไหมเพื่อนๆผมสงสัยอะ บางทีเขาก็อยู่คนสองคนน่ะ แนวรบมันแบบว่าอยู่ไม่ได้ประจำจุดไม่ได้ประจำจุดกันน่ะอยู่กัน ประปรายโอ้โดนระเบิดหลายดอกเลย กำลังวิ่งไปหลุมเพาะข้างหน้านะ วิ่งไปได้เปล่า โดนระเบิดซะขนาดนั้น น่าจะบาดเจ็บนะ อันนี้ภาพชัดจริงอันเนี้ยชัดกว่า รูปเมื่อกี้ เห็น เป็นรูป ชัดมากอ่ะ ในหลุมแล้ว อันนี้เป็นโดรนของยูเครนนะ หน่วย K2 ให้ดูอะไรวะ น่าจะทหารที่เสียชีวิตแล้วแหละ เขาถ่ายผลงานไงของหน่วยเขาอะ Thank you for all support and donate ขอขอบคุณนะ ทุกคนเลยที่ใคร support ช่องเขานะ เขาจะห้องนี้เขาประกาศแล้วหน่วย K2 อ่ะใคร support เขา donate เขาเขาจะเอาไปซื้ออาวุธให้ทหารนะ สำหรับช่องนี้ donate ให้เขานะ ซื้อโดรน เยอะๆมาให้ทหารใช้งาน อะไรประมาณนี้ ผมเคย ไปดูช่องเขาบ่อยๆอันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ผมดู โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันวันนี้น่าจะหมดแล้วผลงานของหน่วย K2 1:6 ที่เขาฉายมาได้นะโอเคไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายเจอกัน